สวัสดีครับผมพบกับ Water Green Channel นะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำการดูเอ็ดใน TikTok นะครับ ซึ่งมีวิธีขั้นตอนการทำไม่ยากนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เปิดตัวด้วยวิดีโอที่เห็นหน้านะครับ ก็จะเห็นหน้ากันบ้าง ไม่เห็นหน้ากันบ้างนะครับ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไปดูวิธีการดูเอ็ดบน TikTok เลยนะครับ ว่ามีขั้นตอนการดูเอ็ดยังไงนะครับ อันดับแรกเลยเข้าไปที่ TikTok เลยนะครับ อ่าผมจะปิดเสียงไว้นะเพื่อป้องกันการโดนลิขสิทธิ์นะครับผมจะเป็นคลิปน้องคนนี้นะครับที่จะมาดูเอ็ดเป็นตัวอย่างให้ดูวิธีดูเอ็ดนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมากดที่ลูกศรด้านขวามือนะครับ อ่าเมื่อแตะเข้ามาแล้วมาดูแถวล่างสุดเลยนะครับ จะมีคำว่าดูเอ็ดอยู่แตะคำว่าดูเอ็ดขึ้นมานะครับ แอปก็จะประมวลผลสักพักนะครับ ก็จะมาหน้านี้ โอเคเมื่อมาหน้านี้ถือโอกาสสวัสดีเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับอ่ามืออีกข้างหนึ่งไม่ว่างนะ ถือโทรศัพท์อยู่บอกแล้วนะครับ ต้นทุนผมยังน้อยอยู่ ก่อนอื่นเลยมาดูการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะดูเอ็ดว่าสามารถตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สามารถใช้เอฟเฟกต์ในการดูเอ็ดได้นะเอฟเฟกต์ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือที่ปุ่มบันทึกนะครับ ปุ่มบันทึกก็คือปุ่มสีแดงตรงกลางนะ มาแตะที่เอฟเฟกต์นะครับ อย่างเช่นต้องการใส่เอฟเฟกต์รูปดวงตานะครับ แตะที่รูปดวงตา ดวงตาก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมานะ ผมใส่แว่นอยู่นะครับ มันก็ จะมองไม่ค่อยเห็นสำหรับตอนนี้เอฟเฟกต์ที่ใช้อยู่ก็คือเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์จะอยู่ด้านบนชื่อว่า Gray เลือกใช้เอฟเฟกต์อื่นได้นะ วิธีใช้เอฟเฟกต์ก็ไปแตะที่ตัวเอฟเฟกต์เท่านั้นเองนะครับผม เมื่อใส่เอฟเฟกต์เสร็จแล้วเนี่ยกดที่หน้าจอหนึ่งทีนะครับ เพื่อให้เอฟเฟกต์ลดลง การตั้งค่าอีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะดูเอ็ดนะครับ มาดูที่เค้าโครงนะ กดที่เค้าโครงขึ้นมานะครับ ก็จะมีรูปแบบการวางภาพว่าต้องการวางแบบไหนนะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่สี่แบบนะครับผมอ่ะมาดูแบบแรกเลย ชื่อของเค้าโครงแบบแรกก็คือซ้ายและขวานะครับ หมายถึงกดที่สลับตรงนี้ได้นะ ด้านขวามือนะครับ ตรงน้องเสื้อดำเนี่ยอ่าก็จะสามารถสลับตำแหน่งได้นอกจากนั้นนะครับก็สามารถปรับวิดีโอของเราได้นะครับ โดยการนำนิ้วมาวางที่หน้าจอ แล้วก็วาดนิ้วเหมือนกันขยายนะครับ เหมือนกันซูมเข้าซูมออกนั่นแหละครับ น่าจะทำเป็นเนาะอย่างเช่นซูมมาประมาณนี้นะครับ ใช้นิ้วนะครับ ใช้นิ้วสองนิ้วเนี่ยวาดขึ้น แล้วก็หุบลงแบบนี้นะครับ เค้าโครงแรกสามารถสลับซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็สามารถซูมเข้าซูมออกในส่วนของวิดีโอของเราได้นะครับต่อมามาดูเค้าโครงที่สองนะครับ ชื่อว่าเค้าโครง green screen นะครับ กดขึ้นมาเลย สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับ ใช้นิ้วเรานี่แหละ ปรับนะครับ ปรับลง อ่า จะปรับลงได้หน่อยเดียวนะครับ ทีนี้เวลาเราจะดูเอ็ดเนี่ย เราต้องใช้ระยะกล้องในการช่วยนั่นคือยกกล้องออกแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้คือ เลื่อนระยะ กล้องนะครับ ให้อยู่มุมไหนก็ได้นะครับ ให้ตัวเราเล็กลงว่างั้นเถอะนะครับ ให้เห็น อ่า วิดีโอที่เราดูเอ็ดนะครับ โอเคนะ อ่า ทีนี้มาดูเค้าโครงที่สามนะครับ เค้าโครงที่สามชื่อว่า reaction นะครับ กดที่เค้าโครงที่สาม เค้าโครงที่สามเนี่ย สิ่งที่ปรับได้ก็คือสามารถนำนิ้วมาแตะวิดีโอที่เราดูเอ็ดเนี่ย มากดหรือมาแตะนี่แหละครับ กดไว้เลยนะ ห้ามปล่อยมือแล้วก็ดึงไปตามจุดต่างๆนะครับ ว่าต้องการวางตรงไหน ซึ่งขอบเขตเขาจะมีอยู่นะ จะเห็นเส้นสีเขียวๆเห็นไหมครับ สามารถดึงได้แค่นี้นะครับ การวางจะวางไว้ตรงไหนเนี่ย แล้วแต่ใจเราเลยนะครับ เช่นกันวิดีโอในส่วนของวิดีโอของเราสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ โดยใช้นิ้วของเราเนี่ย อ่า ขยายขึ้นแล้วก็เอาลงได้นะครับ เค้าโครงสุดท้าย เค้าโครงบนล่างนะครับ กดที่เค้าโครงบนล่างขึ้นมา เช่นเดิมนะครับ ในส่วนของวิดีโอของเราก็สามารถ ขยาย หรือว่าย่อได้นะครับ โดยใช้นิ้วของเราเช่นเดิมนะครับ สามารถสลับตำแหน่งได้นะครับ ให้วิดีโอของเราเนี่ยอยู่ข้างบนได้นะครับ โดยมากดที่เค้าโครงอีกรอบนะ แล้วมาที่ตรงนี้นะครับ ด้านขวามือจะเห็นคำว่าสลับอยู่นะครับ กดที่สลับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่บันทึกเพิ่มเติมนะครับ ลืมแนะนำไปอย่างนะครับ ในการใช้เค้าโครงบนล่างนั้น สามารถปรับวิดีโอที่เราดูเอ็ดได้นะครับ โดยนำนิ้วมาแตะที่วิดีโอด้านล่างนะ แล้วก็ เลื่อนวิดีโอที่เราดูเอ็ดเนี่ย เลื่อนขึ้นลงแบบนี้นะครับ เพื่อวางให้เหมาะสม โอเคนะ หลังจากตั้งค่าใส่เอฟเฟกต์แล้วก็เลือกเค้าโครงแล้วก็ปรับวิดีโอของเราเสร็จแล้วเนี่ย วิธีสุดท้ายนะครับก็คือการดูเอ็ดนั่นเองนะครับ แตะที่ปุ่มเล่นวิดีโอได้เลยนะ อ่าผมแตะที่ปุ่มเล่นวิดีโอ ตอนนี้ก็คือดูเอ็ดเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ดูเอ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ใครที่อยากใส่ข้อความใส่สติกเกอร์ ใส่เอฟเฟกต์ใส่ฟิลเตอร์เนี่ย เข้าไปแต่งวิดีโอได้เลยนะครับ หลังจากแต่งวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย ให้มาแตะที่ถัดไป แล้วใส่ชื่อวิดีโอใส่ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็เลือกหน้าปกเพิ่มตำแหน่ง จากนั้นก็แตะที่โพสต์ได้เลยนะ แต่คลิปนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ ผมก็จะแตะเป็นฉบับร่างไว้ละกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีดูเอ็ดใน TikTok ให้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับผม สวัสดีครับ